สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้น้องชายมาหาครับผมได้ ซีนมาจุกันอีกแล้วมื้อนี้ ก็สิเฮ็ดก้อยลอยเลือด ได้เนื้อมาจากตลาดครับผม อันนี้ตับมันออกมาจากขวนดีครับผม บีเป็น ก้อนมันเลยมื้อนี้ อันนี้ก็สิเฮ็ด ต้มอ่อมครับผม นี่ครับของแท้เลยมื้อนี้ ได้ของแท้มาเลย ต้มมันฮ้อนอยู่ครับนี่ ตัวนี้ก็เฮ็ดต้มขี้เพี้ยครับผมมาเฮ็ดน้ำแจ่วครับผม ตัวนี้ ครับผมมื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดซอยจุให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ มาเลยมาเลย แต่ว่ามื้อนี้เฮ็ดหั่นไว้แล้วครับเรียบร้อยทั้งพี่ครับผมนี่ เนาะหั่นไว้เรียบร้อยครับผมนี่ มีตับมื้อนี้มี30กีบ มีเนื้อครับผมแต่ว่ามื้อนี้บ่ได้นึ่งข้าวเหนียวครับนี่ไปได้ข้าวเหนียวตลาดมา แนะนำผักก่อนเด้อก่อนสิพากันไปกินเนาะ มีผักอีเลิศมื้อนี้ ผักอีเลิศ มีผักติ้วบ้านเฮานี่ มะระขี้นกครับผมขมๆครับนี่ ขมๆครับ มะระขี้นกครับผมแล้วก็มากเนี่ย บวบไล่ครับผมหรือทางเมืองเลยเขาเอิ้นบักข้อยเป็ด โคราชเรียกอะไรสาลี่ ลูกสาลี่ แล้วก็มี ผักโคราชเอิ้นพริกม้าครับผม ทางเมืองเลยเอิ้นผักแพ้วนี่ผักแพ้ว สิมีผักชีใบเลื่อย หอมเปรย์เพิ่นว่า แล้วก็หอมบัวครับผมตัวนี้ มาเบิ่ง ตอนนี้ผมก็ต้มเพี้ยไว้แล้วเนาะ ต้มเพี้ยวันนี้ตัวนี้ไว้เฮ็ดคนแจ่วครับผมนี่ตัวนี้แจ่วขมครับผม ก็ได้ตัวนี้มาดีควรมาแต่ตลาดครับผม ซื้อมา90 บาทครับตัวนี้โอ้ เอาท่าตัวนี้ก็สิเฮ็ดไว้เฮ็ด น้ำแจ่วไว้ครับตัวนี้ นี่ต้มไว้ ดีควันครับผมของแท้ครับผมโอ้ยขม หวานจ้วยจ้วยเพิ่นว่า มาคนแจ่วกันบัดนี้ ใส่นี่ครับผมผงนัวครับผม ใส่ผงนัวก่อน ใส่หลายแซ่บหลายครับพี่น้องโอ้ ปิดปุกไว้ก่อนเนาะ ข้าวคั่วพริกผง นี่พริกผงเฮา
คนอะไรตัวใจตก
ข้าวคั่วอยู่ข้างใต้ครับผม นี่พริกผง ใส่ไปเลยครับผมกะว่าแซ่บแล้วก็ ใส่ได้ครับผมบ่มีแบบบ่มีสูตรตายโตครับ โอ้ย จั่งใดเนาะไปรีอยู่ไสเนาะข้าวคั่วนี่ นี่ได้ข้าวคั่วมาใหม่ครับ ได้ข้าวคั่วมาแต่ในห้างแต่ว่ามื้อนี้สิใส่ข้าวคั่วเก่าในรอบที่แล้วครับผมที่ซื้อมาเฮ็ดกับบ่าวเกียง รอบที่แล้วครับ ก็เหลือหลายเติบครับผมนี่ ได้พอมาคนแจ่ว น้องเขา คิดอยากครับผมมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสวันหยุดพ้อกันเนาะใส่ข้าวคั่วครับผม ใส่ลงไป ใส่ลงไปครับ วันนี้เขาก็ใส่น้ำเพียเฮาบัดนี้ เพียเฮา ฮ้อนๆแล้วครับนี่โอ้ควันออกกระทะพุ่น เป็นหม้อก็ได้ครับเป็นกระทะก็ได้อยากให้มันเป็นหยังก็เป็นให้ได้ครับผมเป็นได้ฮอดถ้วย แม่นบ่ นี่ก็ช้อนมาคนแจ่วเบิ่งช้อนลาวครับผม อันนี้ช้อนไทยขายาวเนี่ย มาพี่น้องเบิ่ง โอ้ โอ้พี่ครับ พี่ครับ นี่ขมแปะตายเนาะมันขมแปะตายบ่เรื่อง ในต้นหอมครับอันนี้ใส่หอมเข้าไป หอมซี่ ตัวนี้หอมซี่ครับ อันนี้หอมบัว มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆเหมือนกันครับ นี่ผมขอใส่กรรไกรหั่นเนาะ เพื่อความรวดเร็ว ใส่ละตากล้องมาหมอเนี่ยบ่าวเกียงโอ้ยพี่น้องเห็นบ่นี่
มันมืด
มาใกล้ๆ
มันมืด บ่ใช้ซีอิ๊วข้าวแกเดี๋ยวมึงเรียนน้ำตาล สามใส่ซีอิ๊วข้าวแก แม่ห้ามมันต้องน้ำตาล
โอ้ใส่หอมแล้วบัดนี้เข้าท่าเด้ นี่ครับนี่
ฟางบอก
น้ำแจ่วเฮา เออ
เจอแบบนี้ว่ามีนาถึงปีชา ดีนะมันจะแห้งมัน
พี่น้องเฮ็ดให้เบิ่งส่ำนี้ก่อนเนาะเดี๋ยว สิพาเฮ็ด รอยเลือดให้พี่ให้น้องเบิ่งก่อนโอ้ได้มาจานหนึ่ง ใส่พริกลงไป แซ่บๆครับผมผงนัวผมใส่ลงไปแล้ว ข้าวคั่วครับ ตัวนี้ ข้าวคั่ว
ใบมะกรูดบ่
เอามาเลยแม่ โอ้นี่อีแม่ให้ใบมะกรูดมา เอา มันเดี๋ยวสิหั่นให้เบิ่งเนาะบัดนี้ หั่นหอมใส่ลงไปครับผม พี่ครับบ่าวเกียงครับผมทั้งพี่ครับผมโอ้หอมเฮาหอมซี่เฮาหอมบัวพร้อม พี่ครับ ใส่ลงเลยเนาะ แซ่บๆครับพี่น้อง เอาใส่แจ่วน้ำมันจังหอม
บอยนั่งกินอยู่คนเดียวน่ะ
ยัง ใส่ลงไปครับผม แล้วก็เลือดครับผม รอยเลือดมาวันนี้ โอ้เด็ดเด็ดอุ่นครับผม ออกมาเป็นตอนเลยบาดนี้ อันนี้ได้วัตถุดิบมาหลายครับผม ได้มาแต่ตลาดหลายเติบ พอแล้วละอันนี้ไปใส่ต้มให้บ่าวเกียงครับผม อยากกินต้มมันว่า เอาน้ำเจียวผสมไปน้ำครับผมนี่ เอาคนบาดนี้ คนเด้อคนเด้อ โอ้รอยเลือด ข้าวคั่วหอมๆครับผม
ชิมชิม
โอ้เด็ดแห้ง กินเด็ดเลยครับนี่ เผ็ด สุดยอดครับ อยากขมก็ใส่นี่น้อยนึง อย่าไปใส่หลายนะครับมันของแท้เลยครับนี่ หยอดจักหน่อย พอแล้วแหละ อุ้ย หวานนัว ขมโอ้ได้เบิดเลยตัวนี้ เอาละครับ เดี๋ยวเฮ็ดให้เบิ่งสำเนียงครับเดี๋ยวพาพี่พาน้องไปนั่งกินนำกันแซ่บๆครับผม